สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .ห้า ที่น่ารักทุกคนของคุณครูนะครับ วันนี้นะครับก็มาพบกับคุณครูโก้นะครับอ่าครูโก้ก็จะมาสอนในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป .ห้า นะครับอ่าสำหรับวันนี้นะครับครูโก้ก็จะมาสอนในเรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับอ่าให้นักเรียนนะครับ เปิดหนังสือเรียนไปหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า นะครับ เพื่อจะเรียนเรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ แต่วันนี้นะครับครูโก้ก็มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะครับ มาให้นักเรียนดูนะครับ ทีนี้ นักเรียนนะครับ ทุกคนต้องตั้งใจดูนะครับคลิปวิดีโอที่ครูโก้จะให้ดูดังต่อไปนี้ เพราะว่าจบคลิปวิดีโอแล้วครูโก้จะให้นักเรียนนะครับทำใบงานหนึ่งใบงานนะครับอ่าพร้อมดูวิดีโอกันยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วไปดูวิดีโอกันเลย
ครับ ถ้านับตั้งแต่วันแรกนะครับที่เรามีคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลใช้กัน นี่ก็เกือบเกือบสามสิบปีแล้วนะครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปดูในยุคแรกของเครื่องก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าลูกคิดนะครับ ลูกคิดนะครับ มีมาตั้งแต่ สองพัน ปีก่อนคริสตศักราช แต่เชื่อไหมครับว่าหลังมีลูกคิดนี้แล้ว มนุษย์เรานะครับ ก็หยุดคิดค้นเครื่องคำนวณถึง สามพันหกร้อย ปี ก็เรียกได้ว่าพึงพอใจต่อเจ้าลูกคิดที่ให้ประโยชน์กับเราได้นั่นเองครับ จนกระทั่งในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง ครับ เครื่องคำนวณเครื่องแรกก็ถูกคิดค้นขึ้นโดยเบล ปาสคาล ซึ่งก็ใช้ฟันเฟืองแทนเลขแต่ละหลักเพื่อช่วยพ่อของเขาในการคำนวณภาษีครับ แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะเครื่องเนี่ยจะทำงานติดขัดเป็นประจำ อย่างไรก็ดีนี่ถือว่าเป็นแรงจูงใจให้นักวิทยาศาสตร์สามารถประดิษฐ์เครื่องคิดเลขที่สามารถบวกลบคูณหารแล้วก็ทำ square root ได้นั่นเองครับ ถัดมาเกือบเกือบสองร้อยปีนะครับ นั่นคือปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ชาลส์ แบบเบจได้ออกแบบเครื่องกลผลต่างครับ ซึ่งก็ได้ทำงานด้วยแรงดันไอน้ำ แล้วยังได้ร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์ และก็ยังได้โปรแกรมเมอร์หญิงคนแรกของโลกอย่าง ออกุสตา เอดา ไบรอน เพื่อสร้างเครื่องจักรเชิงวิเคราะห์ที่สามารถประมวลผลแสดงผลและก็จัดเก็บข้อมูล ซึ่งดูไปก็คล้ายๆกับพื้นฐานในการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ในปัจจุบันครับ แต่เชื่อไหมครับว่าเครื่องกลผลต่างที่ชาลส์ แบบเบจคิดค้นขึ้นนั้นไม่เคยทำงานผิดพลาดเลย เพราะมันไม่เคยถูกสร้างขึ้นในชั่วชีวิตของชาลส์ แบบเบจเอง จนกระทั่งมาถึงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ครับ ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ของลอนดอนได้ทดลองสร้างเครื่องกลผลต่างตามแบบที่แบบเบจได้ออกแบบเอาไว้นะครับ และปรากฏว่ามันสามารถใช้งานได้จริง แต่จุดเปลี่ยนสำคัญของคอมพิวเตอร์นั้นเกิดขึ้นตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ เพราะมหาอำนาจเขาทุ่มเทงบประมาณเพื่อพัฒนาอุปกรณ์ที่เราเรียกกันว่าคอมพิวเตอร์ครับ ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ โดยจอห์น วี อนาตาซอฟ และคริสฟอร์ด เบอร์รี่ ได้สร้างเครื่องคำนวณเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาเป็นเครื่องแรกของโลกนะครับ และก็รู้จักกันในชื่อว่า เอ บี ซี ถัดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม ครับ อนันต์ทูริงได้สร้างเครื่องคำนวณอิเล็กทรอนิกส์เฉพาะด้านเพื่อช่วยรัฐบาลอังกฤษในการถอดรหัสลับของฝ่ายเยอรมันครับ ครับ และที่เด็ดสุดๆก็คงหนีไม่พ้นเครื่อง อี เอ็น ไอ เอ ซี ของสหรัฐอเมริกาครับ อี เอ็น ไอ เอ ซี นะครับ เป็นเครื่องคำนวณทิศทางและระยะทางในการส่งขีปนาวุธครับ สร้างขึ้นโดยมีหลอดสูญญากาศมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ชิ้น ตัวเครื่องสูงถึง สาม เมตร กว้าง สาม เมตร และยาว สามสิบจุดห้า เมตรครับ ซึ่งเชื่อกันว่าเมื่อเครื่อง อี เอ็น ไอ เอซี นี้ทำงานนะครับ จะทำให้กระแสไฟฟ้าตกทั้งเมืองเลยครับ แต่กว่า อี เอ็น ไอ เอซี จะเสร็จสมบูรณ์นะครับ สงครามโลกก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้ว แต่จริงๆแล้วนะครับ ต้องขอบอกว่าถือเป็นความโชคดีของคนที่ต้องใช้เครื่อง อี เอ็น ไอ เอซี นี้นะครับ เพราะจริงๆแล้วทุกครั้งที่จะใช้เครื่องนี้นะครับ เขาจะต้องเดินสายไฟใหม่ทุกๆครั้งที่มีการป้อนคำสั่ง นอกเหนือจากนี้ครับ หลอดสุญญากาศยังแตกแทบทุกครั้ง และถ้ามีการใช้งานจริงก็คงต้องเปลี่ยนกันทุกครั้งเลยนะครับ พูดถึง อี เอ็น ไอ เอซี นะครับ ก็ต้องพูดถึงคอมพิวเตอร์อีกเครื่องหนึ่งครับ นั่นก็คือ Mark วัน ของ ไอ บี เอ็ม ที่สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ โดย ไอ บี เอ็ม ได้ทุ่มเงินมากกว่า หนึ่ง ล้านดอลลาร์ครับ เพื่อสร้างคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดสูงถึง สองจุดห้า เมตร ยาว สิบหกจุดเจ็ด เมตร แต่เชื่อไหมครับว่าเครื่อง Mark วัน ของ ไอ บี เอ็ม ที่สร้างขึ้นนั้นมีความสามารถเท่ากับเครื่องคิดเลขในปัจจุบันเท่านั้นเองครับ ครับ แต่สิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นเจ็บใจมากที่สุดนะครับ ก็คือประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ ซึ่งมีการแข่งขันการคำนวณกันครับ ระหว่างนักบัญชีชาวญี่ปุ่นที่ใช้ลูกคิดกับทหารอเมริกันครับ ที่ใช้เครื่องคำนวณแบบกลไก ผลปรากฏว่านะครับ นักบัญชีชาวญี่ปุ่นชนะไปเกือบทุกหัวข้อครับ ยกเว้นเรื่องของการคูณเพียงอย่างเดียวครับ
ครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิดีโอที่ดูจบไปครับอ่าครูโก้ก็มีใบงานให้นักเรียนทำหนึ่งใบงานนะครับ ก็เป็นใบงานที่สองแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป ห้า นะครับ เรื่องเครือข่ายคอมพิวเตอร์อ่าทีนี้นะครับให้นักเรียนมาอ่านคำชี้แจงนะครับคำชี้แจงเขาก็พูดไว้ว่า ให้นักเรียนนะครับวิเคราะห์ภาพเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ในยุคแรกกับยุคปัจจุบัน และอธิบายความหมายและความเหมือน ความแตกต่างลงในแผนภาพความคิด พร้อมตกแต่งให้สวยงามอ่าคุณครูก็มีรูปให้นักเรียนดูสองรูปภาพนะครับ ว่าคอมพิวเตอร์ยุคแรกกับคอมพิวเตอร์ปัจจุบันเป็นอย่างไร และความหมายมันเป็นอย่างไร และความเหมือนเป็นอย่างไร ให้นักเรียนตอบมานะครับ ทีนี้นะครับให้มาดูหมายเหตุ เขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับทำลงในสมุดหรือกระดาษ เอ สี่ หรือกระดาษรายงานก็ได้นะครับ อย่างใดอย่างหนึ่ง นักเรียนสามารถศึกษาได้ที่หนังสือเรียนเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณป ห้า หน้าที่ เจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบห้า หรือลิงก์ YouTube ที่คุณครูกำหนดให้นะครับ อ่าสำหรับวันนี้คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ ถ้านักเรียนคนไหนสงสัยจุดไหนสามารถสอบถามคุณครูได้โดยตรงเลยนะครับสำหรับวันนี้คุณครูสวัสดีครับ